สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 19 สิงหาคมปี 2568 วันนี้ครับมีข้อมูลจากทางด้านของประกันสังคมนะครับอัปเดตข้อมูลล่าสุดครับ สูตรใหม่ครับเริ่มปี 69 เช็คส่งกี่บาทต่อเดือนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสูตรใหม่ครับเริ่มปี 69 ประกันสังคม จ่ายมากได้มากเช็คส่งกี่บาทโอ้น่าสนใจนะครับประกันสังคมปรับสูตรใหม่ครับเงินสมทบ เริ่มปี 2569 ภายใต้แนวคิดจ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริง ใช้ระบบเงินสมทบแบบขั้นบันได 3 ระยะตามระดับรายได้ มาดูกันครับว่าแต่ละเดือนต้องจ่ายเงินสมทบกี่บาทนะครับสำนักงานประกันสังคมครับประกาศเตรียมปรับโครงสร้างเงินสมทบประกันสังคมครั้งใหญ่ เริ่มปี 2569 ภายใต้แนวคิดจ่ายตามจริงได้ประโยชน์ตามจริง หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับเปิดให้ผู้ประกันตนร่วมแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับร่างกฎหมายกระทรวงกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำและขั้นสูงนะครับที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบกองทุนประกันสังคม เพื่อเป็นแนวทางปรับปรุงเพดานค่าจ้างและเพิ่มสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน โดยสูตรใหม่ครับเงินสมทบประกันสังคมปี 2569 จะใช้ระบบเงินสมทบแบบขั้นบันได 3 ระยะตามระดับรายได้ เพื่อให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงครับพร้อมยังคงหลักความเป็นธรรมแก่ผู้ประกันตนทุกกลุ่มนะครับ เมื่อมีการปรับเพดานค่าจ้างเพิ่มขึ้นสิทธิประโยชน์ 6 กรณีจะเพิ่มขึ้นด้วย เมื่อไม่ให้กระทบกับนายจ้างและผู้ประกันตนจากเดิม 15,000 บาทจะเปลี่ยนเป็นดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นที่1เนี่ยนะครับปี 2569 ถึง 2571 ปรับเป็นนะครับ 17,500 บาทส่งเงินสมทบสูงสุด 875 บาทต่อเดือนนะครับ ขั้นที่2นะครับผมในปี 2572 ถึงปี 2574 ปรับเป็น 20,000 บาทนะครับก็ส่งเงินสมทบสูงสุดเนี่ย 1,000 บาทต่อเดือนและขั้นที่3ครับในปี 2575 เป็นต้นไปนะครับผมก็จะมีการปรับเป็น 23,000 บาทนะส่งเงินสมทบสูงสุด 1,150 บาทต่อเดือนนะอันนี้ก็เป็น3ระดับ3ขั้นนะครับเพราะนั้นถ้าเราดูนะครับในปีหน้าปี 2569นะไปจนถึงปี 2571เนี่ยนะครับผมก็ปรับเป็น 17,500 บาทส่งเงินสมทบสูงสุดนะ 875 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับตารางเปรียบเทียบประโยชน์นะครับที่เพิ่มขึ้นจากการปรับเพดานค่าจ้าง มีรายละเอียดดังนี้นะครับซึ่งในปีปัจจุบันนะครับค่าจ้างอยู่ที่ 10,000 นะครับ 5,000 บาทก็จะจ่ายเงินสมทบสูงสุด750 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์เงินทดแทนนะครับแล้วก็เงินบำนาญที่ได้รับนะครับ1ก็จะเป็นเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย 7,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรครับ 22,500 บาทต่อครั้งเงินทดแทนกรณีทุพพลภาพนะครับ 7,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตครับ 90,000 บาท เงินทดแทนกรณีว่างงานครับ 7,500 บาทต่อเดือน เงินบำนาญนะครับกรณีส่งเงินสมทบ15 ปีนะก็จะได้ 3,000 บาทต่อเดือนกรณีส่งเงินสมทบ25 ปีก็จะได้ 5,250 บาทต่อเดือนนะครับนี่ฮะก็เป็นในส่วนของอ้างอิงนะครับในเรื่องของล่าสุดที่เป็นค่าจ้าง 15,000 บาทนะครับทีนี้ถ้าเรามาดูในเรื่องของปี 2569 คือปีหน้าเป็นต้นไปจนถึงปี 2571 เนี่ยก็จะมีการปรับนะค่าจ้างเป็น 17,500 บาทนะครับ 17,500 บาทซึ่งจะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุด875 บาทต่อเดือน โดยสิทธิประโยชน์นะครับนะในส่วนของการได้รับนะก็ 6 เรื่องตะกี้นี้เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากในเรื่องของเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยนะครับผมก็จะปรับไปเป็น 8,750 บาทต่อเดือนนะครับเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรก็จะเป็น 26,250 บาทต่อครั้งนะฮะ เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพนะครับก็จะเป็น 8,750 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตครับก็จะเป็น 105,000 บาทนะครับเงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับก็จะปรับไปเป็น 8,750 บาทต่อเดือนแล้วก็สุดท้ายเงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ15 ปีนะครับก็จะปรับไปเป็น 3,500 บาทต่อเดือนส่วนกรณีส่งเงินสมทบ25 ปีก็ปรับไปเป็น 6,125 บาทต่อเดือนนะครับนี่ฮะก็จะเป็น รายละเอียดรูปแบบนะครับที่ให้เราเห็นนะครับส่วนในปี 2572 ถึง 2574 นะครับผมอันนี้ก็จะปรับนะค่าจ้างไปเป็น 20,000 บาทก็จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุดเนี่ย 1,000 บาทต่อเดือนเลยทีนี้สิทธิประโยชน์ทดแทนในกรณีที่เราจ่ายเงินสมทบสูงสุด 1,000 บาทต่อเดือนใช่ไหมก็จะมีเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยอันนี้ได้ 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรนะครับได้เป็น 30,000 บาทต่อครั้งเงินทดแทนกรณีทุพพลภาพ 10,000 บาทต่อเดือนเงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตก็เป็น 120,000 บาทนะครับเงินทดแทนกรณีว่างงานก็เป็น 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ15ปีเป็น 4,000 บาทต่อเดือนครับกรณีส่งเงินสมทบ25ปีก็เป็น 7,000 บาทต่อเดือนนะครับสุดท้ายครับตั้งแต่ปี 2575 เป็นต้นไปนะก็จะมีการปรับค่าจ้าง เป็น 23,000 บาทนะครับ 23,000 บาทนะครับซึ่งจะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุดนะครับ 1,150 บาทต่อเดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มขึ้นดังต่อไปนี้นะครับ เงินทดแทนกรณีเจ็บป่วยครับ 11,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อคลอดบุตรครับ 34,500 บาทต่อครั้ง เงินทดแทนกรณีทุพพลภาพครับได้รับเป็น 11,500 บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีเสียชีวิตครับได้ 138,000 บาทนะครับ เงินทดแทนกรณีว่างงานนะครับก็ได้เป็น 11,500 บาทต่อเดือน เงินบำนาญกรณีส่งเงินสมทบ15ปีปรับเป็น 4,600 บาทต่อเดือนส่วนกรณีส่งเงินสมทบ25ปีก็จะปรับไปเป็น 8,050 บาทต่อเดือนด้วยกันนะครับ ทั้งนี้ครับการปรับสูตรใหม่มุ่งให้ผู้มีรายได้สูงจ่ายเงินสมทบเพิ่มขึ้นเพื่อแลกกับสิทธิประโยชน์ที่สูงขึ้นขณะเดียวกันผู้ที่มีรายได้น้อยยังได้รับการคุ้มครองในระดับที่เหมาะสมตามกำลังจ่ายนะครับอันนี้เป็นข้อมูลล่าสุดนะที่ประกันสังคมมาอัปเดตนะครับในเรื่องของการปรับเพดานการจ่ายนะครับเงินสมทบนะครับผมวันนี้ก็เป็นในรูปแบบเนี่ยถ้าเราดูนะก็จะมีด้วยกันเนี่ย3ขั้นที่ให้กับพวกเราได้เห็นเทียบกับนะครับในปีปัจจุบันถูกไหมนะครับผมนะให้เราเห็นในแต่ละรูปแบบนะครับเทียบกันเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจ็บป่วยค่าคลอดบุตรนะครับทุพพลภาพกรณีเสียชีวิตกรณีว่างงานเรื่องของเงินบำนาญนะครับผมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ่าย15ปีหรือจ่าย25ปีนะครับผมให้เราเห็นนะตามรูปแบบนี้เอาละนี่ก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่อัปเดตล่าสุดจากทางด้านของประกันสังคมให้กับทุกคนได้รับทราบข้อมูลแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับปีหน้าปี 2569 นะครับผมจะต้องเตรียมตัวกันจ่ายเงินสมทบเท่าไหร่อย่างไรแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์เป็นแบบไหนนั่นคือขั้นที่1ที่จะเกิดขึ้นให้กับพวกเราได้รู้แล้วก็เตรียมตัวรับทราบข้อมูลแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นแล้วกันนะครับผมเอาละขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับจากทางด้านของประกันสังคมอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีข้อมูลอื่นใดเพิ่มเติมช่องเราจะนำกลับมาแบ่งปันอัปเดตให้กับพวกเราได้รับทราบกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ